คราวที่แล้วนะครับ การทดลองที่สองนะครับ ก็คือเราส่งจากหลาย ๆ เครื่องมายังเครื่องรับเครื่องเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ในทางกลับกันเนี่ย เราจะส่งจากเครื่องเดียวเนี่ยนะครับ ขึ้นไปให้ผู้รับหลาย ๆ เครื่องนะครับ ซึ่งนะครับ ผมได้ไปดูวิธีของทางด้าน NetGear เนี่ย NetGear เขามีการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บเนี่ยนะครับ ในโหมดนี้นะครับที่เราจะทำกันเนี่ยนะฮะยังไม่ work ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า คือพูดง่ายๆว่ามันยังทำงานได้ไม่ work ครับ ผมก็เลยกลับมาใช้วิธีดั้งเดิมของเราก็คือ zero MQ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะอธิบายหลักการให้มันก่อน ผมจะเลือกใช้ตัว request response pattern นี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคัมภีร์นะครับ ในหัวข้อนี้ก็คือ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในตอนที่เราจะแบ่งเป็น สอง ตอนนะครับ ตอน สามจุดหนึ่ง นี่เราอธิบายการส่งเป็นข้อความธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ เราจะมาใช้แทน VidGear NetGear แบบส่งจาก หนึ่ง ไปยังผู้รับหลายเครื่องนะครับ ก็คือเหมือนกับมีเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งแล้วก็มี multi-client หลาย ๆ ตัวนะครับ แบบ request reply หรือ request response นะครับ pattern นะครับ โดยใช้ตัวกลางก็คือ router dealer นะครับ client นะครับ ตามรูปนี้นะครับ ผมจะใช้หลักการตามรูปนี้ นี่นะครับ จากคัมภีร์เทวดานะครับคัมภีร์เทวดานี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาเป็นตัวอย่างส่งข้อความธรรมดานะครับ แต่เราไปประยุกต์ใช้กับกล้องทีหลังนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า client แต่ละตัวนี่ก็เหมือนผู้ดูกล้องนะครับ ที่ connect เข้ามาที่เราเตอร์นะครับ จะไม่มาผ่านเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับ เสร็จแล้วในนี้นะครับจะเป็นโค้ดลักษณะทำงานแบบเป็น proxy นะครับ เสร็จแล้วตัว dealer เนี่ยจะไปคุยกับทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับเซิร์ฟเวอร์ในที่นี้ของเราเนี่ยมีตัวเดียวนะครับ แต่จะมีหลายตัวก็ได้นะครับ เรียกว่าเป็น worker ส่งผลลัพธ์งานที่ทำนี่กลับไปให้ยัง client โดยนะครับ ผ่านตัวกลางตรงนี้ผมจะเรียกตัวกลางตัวนี้ว่า broker นะครับ ในไฟล์เนี่ยนะครับ ในไฟล์ที่ผมทำไว้เนี่ย มันจะมี broker นะครับตัวหนึ่งมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือ REP นี่คือย่อมาจาก reply นะครับ แล้วก็ request สองตัวนะครับดังภาพที่เห็นในการรันอยู่นี้นะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือ request ตัวที่หนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ request ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูการทำงานนะครับ แล้วก็ในโค้ดนะครับ reply หนึ่งกับ request หนึ่งกับ request สองนี่หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมแสดงให้ดูในเครื่องเดียวกันก่อนนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องสองเครื่องอ่าสองคนนี้นะครับไปวางบนเครื่องไหนก็ได้ มันจะ connect เข้ามาที่ตัว ตัวนี้เป็นตัว client มันจะ connect เข้ามาที่ตัว router นะครับ ตัวนี้นะครับจะคุยกับ router เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วตัวภายใน broker เนี่ย มันจะให้ dealer เนี่ยไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ แล้วส่งผลลัพธ์กลับมานะครับ เพราะฉะนั้น client เนี่ยอยู่บนเครื่องไหนก็ได้นะครับ วางไว้ในเครือข่ายนะครับ โอเค ส่วนตัวโบรกเกอร์นะครับ กับตัวเซิร์ฟเวอร์นี่ผมจะรันไว้ที่เครื่องนี้นะครับ ถ้าเป็นการทดลองตอนนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ที่ เดี๋ยวดูทีละขั้นนะครับ ตรงนี้คือไฟล์ rep นี่คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าในโค้ดนะครับ ในโค้ดนี้ request หนึ่ง นะครับ client ตัวที่หนึ่งเนี่ย มีการ connect มาเนี่ย มันจะต้องส่งนะครับ ส่งมาหาเซิร์ฟเวอร์ก่อนก็คือ request มาก่อน แล้วเซิร์ฟเวอร์จะ response กลับไปนะครับ response กลับไปก็ receive message อันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือว่า client หนึ่งจะส่งส่งคำว่า hello from client หนึ่งมานะครับ เสร็จแล้ว client สอง นะครับ client สอง ก็คือ rep req สองเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันส่งคำว่า client สอง มานะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะได้รับทั้งคู่เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันทำงานแบบ asynchronous นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าพร้อมๆกันนะครับ เวลาไล่เลี่ยกันมากนะครับ ตัวโบรกเกอร์เนี่ยจะ run อยู่นะครับ run ลักษณะตรงกลางตรงนี้อยู่นะครับ ก็ bind สอง port นะครับ ตัวโบรกเกอร์นี่ก็จะเป็นโค้ดลักษณะแบบนี้นะครับ มีหลายแบบนะครับ ต้องดูในคัมภีร์นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยมันมีมากมายนะครับ หลายชนิดนะครับ ในนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดเอกสารมานะครับ แล้วก็หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บของเขาเนี่ยก็จะมีรองรับหลายภาษานะครับสำหรับผู้ที่ถนัดภาษาใดภาษาหนึ่งอย่างนี้ Python อย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นภาษา C นะครับ ถ้าเราจะดูนะครับรายละเอียดของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขา support พวกนี้นะครับ ดูที่ Home เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะ support ภาษามากมายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยว VidGear เนี่ยผมพักไว้ก่อน เพราะว่าผมกลับมาใช้ตัวตัวนี้นะครับ ผมกลับมาใช้ ZeroMQ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นนะครับ ผมจะ stop การ run ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมหยุดโบรกเกอร์นะครับ หยุดโบรกเกอร์ไว้ก่อน ปิดนะครับ หยุดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งหมดโอเคนะครับ ปิดให้หมดเลย Client ก็ปิด Client นี้ก็ปิดไปนะครับโอเค มาเริ่มใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยเราจะ run ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ run เซิร์ฟเวอร์ตามมานะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ในที่นี้นะครับ ตัวโบรกเกอร์เนี่ย ตัวโบรกเกอร์ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะเราเตอร์เนี่ยเราจะ bind port ไว้ที่หนึ่ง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  ตัวนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแค่นี้เองครับสองพอร์ตนะครับโอเคนะครับ ผมจะ run ตัว ผมเข้าไปที่ Command Line นะครับ เพื่อจะ run โบรกเกอร์โอเคนะครับ อันนี้ bind port ขึ้นมาแล้วสองตัวนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ run เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้คือ Client ยังไม่มีการติดต่อมาถูกไหมครับ ตรง while นี่ยังไม่ทำงานนะครับ เมื่อมีการ request เข้ามานะครับ request เนี่ยผมใช้ข้อความเป็น hello from client หนึ่ง สำหรับ client หนึ่ง แล้วก็ client สอง req สอง เนี่ย ผมก็ใช้เป็น hello from client สอง เข้ามา แล้วก็จะรับข้อมูล รับข้อมูลอะไรครับ เซิร์ฟเวอร์จะส่ง <coughs> เวลานะครับ current time วันเวลาปัจจุบันมานะครับ ให้ทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เรารันโบรกเกอร์นะครับกับเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์คือเรารันใน ไอ ดี อี นี่นะครับรันรันรออยู่แล้วนะครับ ต่อมามารัน client หนึ่งดูครับ Python นะครับ <coughs> req หนึ่ง นะครับ .py นี่นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เรามาดูที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ปริ้นออกมานะครับ มี client หนึ่งมาตัวเดียวถูกไหมครับ ต่อมา client สองติดต่อมาบ้างนะครับ Python นะครับ req สอง py นะครับ สังเกตว่าได้ได้รับนะครับ ตรงนี้คือมี หนึ่ง สอง มาแล้วนะครับ ก็ดังรูปนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งติดต่อมาที่เราเตอร์ตัวที่สองติดต่อมานะครับ หรือจะมีตัวที่สามนะครับ เดี๋ยวคราวต่อไปนะครับ เราจะมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของกล้อง ซึ่งผมได้ทดลองไว้แล้วนะครับ ก็จะคือเป็น Router Dealer สำหรับตัว cam นะครับ เพียงแต่ว่าเราเอาโค้ดตัวนี้ประยุกต์ใช้โดยที่ว่าเอา OpenCV นะครับ มารันกล้องนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ <coughs> ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Router Dealer นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวลักษณะของให้ดูตัว Webcam นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีการอ่านเฟรม แต่ว่าเราจะไม่เข้ารหัสเบสหกสี่นะครับ เราจะเข้า JPEG นะครับ แล้วก็ส่งนะครับ เป็นไบต์นะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค แต่ว่ามันจะมีตัว High Watermark มาช่วยในการที่ว่าไม่มีการบล็อก มันจะทำให้ส่งเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะเป็นตอนที่ สามจุดสอง นะครับ จะเป็นเรื่องของประยุกต์ใช้นะครับ ตามนี้นะฮะ ตอนที่ สามจุดสอง เนี่ยประยุกต์ใช้นะครับ ติดตามตอนที่ สามจุดสอง นะครับ เร็วๆนี้นี่ผมทดสอบอยู่นะครับ เสร็จแล้วตัวคัมภีร์เทวดานี่นะครับ ก็คือสามารถไปโหลดได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ตัว พี ดี เอฟ นะครับ ถ้าจะดูเข้าเว็บไซต์ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เดียวกัน นี่นะครับ มันจะมีตัวอย่างนะครับมีหลาย pattern เลยนะครับเห็นไหมครับ มี หลายแบบอันนี้เป็นลักษณะของ request response แล้วก็มี publish subscribe นะครับซึ่งทำ proxy เหมือนกัน นะครับโอเค นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมทดลองให้ดูนี่มันในเครื่องเดียวกันนะครับถ้าเราเอาโค้ดขึ้นไปวางบน Linux ดูนะครับผมรีโมทเข้ามาที่ตัว Linux ดูสักตัวหนึ่งก่อนนะครับรีโมทไปที่เครื่อง หกสิบ แล้วกันตอนนี้เปิดอยู่ นะครับ ผมจะโยนโค้ดขึ้นไป test นะครับโดยที่ คนละเครื่องกันแล้วนะครับตอนนี้ผมจะโยนโค้ดขึ้นไปผมก็ ต้อง เอฟ ที พี ขึ้นไปนะฮะแป๊บนึงนะครับ ขณะนี้ยังรันอยู่ผมก็ นะครับ ไปติดต่อเครื่อง หกสิบ นะครับ New Session มาใหม่ นะครับเครื่อง หกสิบ ล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเอาไว้ที่ตัว Router Dealer ตัวนี้นะครับ Router Dealer ตัวนี้น่าจะนี้น่าจะมีโค้ดอยู่นะครับเดี๋ยวลองเปิดดู นะครับ Router Dealer นะครับโหลดเข้ามาก่อนโหลดโค้ดมานะครับอันนี้อยู่ในเครื่อง หกสิบ นะครับลองลองต่างเครื่องกันดู นะครับ จะได้เห็นภาพนะครับอ่าตัวนี้ก็เอา request request สองมานะครับตัวนี้เรามาดูนะฮะอ่าตอนนี้พอร์ตผมเปลี่ยน พอร์ตเป็นเราเตอร์เราเป็นพอร์ตหนึ่ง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 ถูกไหมครับตามที่ในโบรกเกอร์ ที่เรา bind port ไว้นะครับ นี่นะครับมาทางนี้นะครับ front end นะครับตัวนี้คือ ฝั่ง front end นะครับตัวนี้คือ back end นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง connect ใช่ไหมครับเข้ามาที่นี่นะครับตรงนี้ผมขอ เคลียร์ก่อนนะครับเอาเป็นธรรมดานะครับไม่มีการส่งส่งแค่ตัวเดียวเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ ไฟล์ save ไว้ก่อนนะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวลอง run ตัวนี้นะครับ save ไว้ก่อน run เลยนะครับ เห็นไหมครับมานะครับวันเวลานะครับจะเหมือนกับทางฝั่งที่เป็น Windows อันนี้คือข้ามเครื่องแล้วนะครับ ก็คือข้ามเครื่องเนี่ยก็จะมี ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นสัก Hello ธรรมดานะครับนี่เป็น Hello ธรรมดาที่ส่งไปนะครับเพราะฉะนั้นไปดูที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มันปริ้นออกมานะครับมี Hello ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมหยุดดูให้ก่อน Ctrl C ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะตัวนี้ก็ส่งมาจากเครื่อง หกสิบ Linux ตัวนี้ ข้างบนนี้นะครับส่งคำว่า Hello มาอย่างเดียว นะครับส่วนตัว Client หนึ่ง Client สองเนี่ยก็มาจากเครื่อง Windows สองตัวนี้นะครับตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์มันหยุดทำงานแล้วนะครับก็ ไม่ได้รับข้อมูล Client ก็จะไม่รับข้อมูลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว คราวต่อไปเราจะมาพบกันในการประยุกต์ใช้นะครับ ในตอนที่ สามจุดสอง นะครับ จะเป็นการประยุกต์ใช้ส่ง ใช้ส่งภาพจากกล้องนะครับ แทน ตัว NetGear นะครับ เพราะ NetGear นี่รู้สึกว่าจะปรับปรุง เขาน่าจะ น่าจะปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ว่าตัว NetGear วิธีแรกที่ว่าส่งจากหลายๆกล้องมาเนี่ยมันใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ การโหลด พี ดี เอฟ ที่เอาไปดูศึกษาดูนะครับ ตัวนี้ คือนะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานภาษา C อยู่แล้วก็จะง่ายเลยครับ เพราะว่า native ของมันเป็นภาษา C นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคัมภีร์ สี่ร้อย กว่าหน้านี่นะฮะ มันมีหลักการบอกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวอย่างเขาจะเป็นลักษณะของ Text Mode และเรามาประยุกต์ใช้กับเรื่องกล้องเราเอง โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามวันนี้นะครับ แล้วถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามมายังช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ